ค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสัน เอส เค Show อีกแล้วนะคะ วันนี้ผึ้งอยู่กับรถ Nissan Navara นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Black Edition Gear Auto ค่ะ ราคาคันนี้นะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ และคันนี้นะคะลูกค้าก็จบที่ดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษค่ะ ดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ผ่อนถึงผ่อนนานถึง หก ปีนะคะ หรือว่าจะ สิบสอง เดือนนะคะคันนี้ เดี๋ยวผึ้งพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมกันค่ะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ผึ้งก็ติดเป็นตัวอักษรด้านหน้าสีแดงสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนโลโก้เป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ให้แบบนี้ค่ะทำให้รถเนี่ยดูสวยงามมากขึ้นค่ะสำหรับ Black Edition รุ่นนี้ก็จะมี เป็นลายกราฟิกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลายสติกเกอร์ติดตั้งให้จากโรงงานแล้วค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ยังแถมเป็นครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ไฟเป็น Cross Eye แอล อี ดี ทั้งสี่ดวงด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะก็ได้ติดตั้งไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ให้แบบนี้เลย เดี๋ยวตามมาดูด้านข้างกันค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะคันนี้ก็ติดตั้งซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งติดตั้งให้จากโรงงานมาอยู่แล้วค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นค่ะ คันนี้ก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ค่ะ และยังมีกล้องนะคะ มองรอบทิศทางรอบคันด้วยนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านนี้เลือกฟิล์มเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็บานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็กันสาดนะคะ ติดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว มือจับนะคะ ก็ติดให้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับบันไดข้างขึ้นลงขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ติดตั้งให้จากโรงงานค่ะ แล้วก็คันนี้เลยค่ะ roll bar นะคะ คันนี้ก็ติดตั้งให้กับลูกค้าค่ะ ดูสวยงามมากๆค่ะ นี่ด้านหลังก็มีสติ๊กเกอร์คำว่า Black Edition นะคะ แล้วก็ใส่เป็นข้อฝาถังแบบนี้ให้ค่ะ เพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะคะ ด้านหลังก็มีข้อไฟท้ายให้แบบนี้นะคะ ติดให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย เดี๋ยวตามมาดูที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ สำหรับฝาท้ายด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์ลายกราฟิกสวยๆมาถึงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกล้องมองมองหลังให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นโลโก้ของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ให้ แล้วก็เสริมด้วยตัวอักษรนาวาร่าตัวนูนแบบนี้นะคะให้รถเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ แข็งแรงเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ ติดตั้งให้จากโรงงานแล้วนะคะ เป็นของแท้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าเวลาถอยจอดนะคะพาเพื่อนๆนะคะ ไปย้ำกันโปรโมชั่นกันที่หน้ารถอีกทีค่ะ อย่าไปเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถติดต่อผึ้งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่สอง สามเก้าเก้าสี่ นะคะ สามารถโทรมาได้เลย หรือว่าจะ add ไลน์มาได้ค่ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คันนี้ดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อน หก ปีค่ะ หรือว่าจะดาวน์น้อยก็มีนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ก็มีหลายแคมเปญให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามผึ้งได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ผึ้งก็ขอฝากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผึ้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ